สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ ช่วงเช้าก็ขับรถลุยน้ำมานะครับ ก็เจอปัญหานะครับ ไฟเครื่องโชว์นะครับ Honda Brio Amaze นะครับ รู้สึกว่า อาการนี้จะเป็นอาการยอดฮิตนะครับ ในเรื่องของ ตัวเซ็นเซอร์ตัวตรวจจับ ที่ท่อไอเสียนะครับ ที่ท่อไอเสีย น่าจะเป็นตัว ตรวจจับไอ เซ็นเซอร์ตัวล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขนะครับ การแก้ไข ว่าจะลบโค้ดตัวนี้ยังไงนะครับ สันนิษฐานว่าตัวล่างนะครับ เราไปดูวิธีการเลยนะครับ เรามาดูนะครับ อันนี้เซ็นเซอร์ตัวบนไม่ใช่นะครับ นู่นนะครับ เป็นด้านล่าง นะครับ ด้านในนู่นเลยนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ตรงท่อไอเสียนะครับ ตรงด้านในนี้ก็จะ โดนน้ำประจำนะครับ อาจจะทำให้เซ็นเซอร์เพี้ยนได้นะ มาดูวิธีการแก้ไข แล้วก็ถอดแบตเตอรี่ ก็ทิ้งไว้สัก5 นาทีนะครับ ทิ้งไว้สัก5 นาที แล้วค่อยมาประกอบแบตคืน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะหายไหมนะครับหลังจากรีเซ็ตไปแล้ว หายนะครับ ไม่ต้องให้ไปช่างดูให้ก็ได้นะครับ ถ้าเซ็นเซอร์รอบเครื่องขึ้น โทษทีนะครับ เซ็นเซอร์ รูปเครื่องยนต์ขึ้นนะครับ ลองทำวิธีนี้ดูก่อนนะครับ ก็คือ ถอดแบตเตอรี่นะครับขั้วลบไว้สัก5 นาทีนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่แล้วก็มาสตาร์ทดูนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ